สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ในสวนน้อยปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตต้นลิ้นมังกรนะครับ ปลูกง่ายเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะครับ ช่วยฟอกอากาศ ประดับบ้านเรือนห้างร้านกาแฟสวยงามนะครับช่วยเรียกทรัพย์นะครับ ผมก็เก็บมาสะสมหลายต้นเลยนะครับ องค์การนาซาก็ทำการทดลองนะครับว่าลิ้นมังกรเนี่ยช่วยฟอกอากาศนะครับผม จะคลายก๊าซนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ในเวลากลางวันนะครับตอนกลางคืนก็จะคายก๊าซออกซิเจนนะครับดังนั้นปลูกไว้ในห้องนอนได้ครับทุกคน สวยมากครับมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ผมหลงเสน่ห์ของน้องมากเลยนะ สวยจริงๆครับ แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปนะครับ มีลิ้นมังกรแคะลิ้นมังกรเจดีนะครับผม แล้วก็ลิ้นมังกรที่เราเคยเห็นกันนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นกันพันธุ์นี้เนาะจะมีพันธุ์นี้นะครับที่เราที่เราจะเคยเห็นกันนะครับผม แล้วก็พันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่น่าปลูกนะครับผมสวยมากๆนะครับผม หามาปลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์แคระนะครับ มีลิ้นมังกรครีบปลาวาฬนะครับผมตัวนี้จะเป็นครีบปลาวาฬนะครับ ลิ้นมังกรขาวก็มีครับทุกคน อันนี้จะเป็นลิ้นมังกรขาวนะครับ แล้วก็มีครีบปลาวาฬด่างเนาะตัวตัวนี้ครับสวยมากครับ <laughs> ตอนนี้น้องออกสองใบคู่มามันจะคล้ายเหมือนหูกระต่ายเลย เหมือนหูกระต่ายครับ มีใบเล็กๆแซมอยู่ครับ ต้นนี้ครับ แม่ ลายสวยมากเลย มีอีกนะครับผมมีครีบปลาวาฬนะครับผม เอ่อลิ้นมังกร นะนะ อ๋อครีบปลาวาฬลงไปแล้วนี่นี่ตัวนี้อันนี้ครีบปลาวาฬด่าง แล้วก็ครีบปลาวาฬเขียวที่ไม่ด่างเนาะ ก็จะคล้ายๆครีบปลาวาฬครับ สวยมากเลยครับเวลาเขาเป็นฟอร์มกอนะครับ แต่เจ้าเจดีเนี่ย มี สีเขียวอยู่ข้างนอกสีเหลืองข้างในเนาะอันนี้สีเหลืองข้างนอกสีเขียวข้างใน ต่างกันตรงที่ว่า สีเหลืองอยู่ข้างนอกกับข้างในนะครับผม เป็นคลิปไม่ยาวนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมา อัปเดตนะครับไม้มงคลน่าปลูกนะครับผมโบราณชื่อว่าปลูกช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ สวยงามมากครับทุกคน ตัวนี้เป็นลิ้นมังกรแคระนะครับ สีเขียวนะครับ ลิ้นมังกรแคระเขียว อันนี้เป็นลิ้นมังกรแคระ ด่างนะครับ อันนี้เขียวลาย แล้วก็อันนี้เขียวไม่ลายครับ ก็เป็นคลิปประมาณสี่นาทีนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะมีลิ้นมังกรคลีโอพัตราอีกนะครับผม ก็หามาสะสมนะครับ จริงๆแล้วมีน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะ ใครมีลิ้นมังกรอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ ปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับทุกคน โชคดีเป็นของทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวยมากๆเลยครับ มีความสุขนะครับในการปลูก ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ สวัสดีครับ